Pear on Tour อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะไปไต้หวัน
นี่เป็นการไปไต้หวันครั้งแรกในชีวิตแพรเลยค่ะ ทริปนี้ก็เลยเป็นทริปที่แพรไปทำความรู้จักกับประเทศไต้หวัน ไปลองเดินเล่นตามจุดเช็คอินต่างๆ ไปลองกินอาหาร
อร่อย
ยังไงก็ฝากติดตามแพร on Tour อี พี นี้ด้วยนะคะ ที่ไต้หวัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ this is pear ค่ะ Pear on Tour อี พี นี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะไปไต้หวัน เย้ ตอนนี้นะคะ แพรก็อยู่ที่สนามบินดอนเมือง กำลังจะเดินไปที่หน้า gate นะคะ คือจริงๆต้องรีบเดินแล้ว เพราะว่าใกล้ถึงเวลา boarding แล้ว ทริปนี้นะคะ คือแพรไปกับแฟน แต่ว่าความบันเทิงคือเราอาจจะต้องเที่ยวคนเดียว เพราะว่าแฟนแพรเขาไปเล่นโป๊กเกอร์ที่นั่นนะคะ พอดีเขามีแบบจัดแข่งโป๊กเกอร์ที่ไทเป แล้วแพรก็เลยแบบ เอออยากไปอ่ะ แต่ว่าก็ต้องเที่ยวคนเดียว แต่ไม่เป็นไร คิดว่ามันจะสนุกแน่นอน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยค่ะกำลังนั่งรอขึ้นเครื่องนะคะ ตอนนี้จริงๆก็แอบหิวนิดหน่อยเสร็จแล้ว แล้วเรากำลังจะเดินไปขึ้นเครื่องบินนะคะ ทริปในรอบกี่ปีนะที่เราได้เที่ยวด้วยกันอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน ตั้งแต่ล่าสุดน่าจะเซี่ยงไฮ้ปะ
ก็มีดานัง แต่ว่าเหมือนไม่ได้เที่ยว
อ๋อดานัง
เฮ้ย โฉมหน้าคนที่จะไปแข่งโป๊กเกอร์ เขาจะเอารางวัลที่หนึ่งมานะคะ จะได้ห้าล้าน ใช่ไหม
ใช่ไปเล่นโป๊กเกอร์
แล้วชีวิตของเราก็จะเปลี่ยนไป <laughs>
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้
รู้ว่า
ว่าเกิดหรือไม่เกิด
ง่วงอ่ะ ยังไม่ได้นอนเลยอ่ะ ไม่ได้นอนแบบไม่ได้นอนเลย เพราะปกติเป็นคนนอนเช้า แล้วอันนี้คือแบบต้องออกจากบ้านแบบตีสามตีสี่ก็คือเท่ากับไม่ได้นอน อร่อยมาก
สภาพอากาศณสถานี
ท่านผู้มีเกียรติคะ อีกสักครู่เราจะนำท่านสู่ท่าอากาศยานปลายทาง กรุณานั่งประจำที่ ปรับพนักเก้าอี้ให้อยู่ในตำแหน่งตรง
มาถึงแล้วค่ะ นี่เป็นการเหยียบไต้หวันครั้งแรกในชีวิต นี่เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาซื้อซิมกัน อันเนี้ยเดินสุ่มมาเลยนะคะ ดูเป็น โฟร์จี ละกัน เออ this is
You can use until
unlimited right? Okay okay
five days unlimited.
Total is uh, three hundred.
Three hundred Yes, and
ซื้อแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งหมด สามร้อย ดอลไต้หวันนะคะ อยู่ได้ ห้า วัน เพราะว่าเรามาทั้งหมดประมาณ ห้า วัน แล้วก็เป็นเน็ต สี่จี แบบ unlimit เลิศก็มาซื้อก็ได้นะคะตรงนี้ เดินออกมาปุ๊บก็เจอเลยต่อไปเดี๋ยวเราก็จะไปขึ้น รถไฟฟ้าเข้าเมืองกันนะคะ ขึ้นตรงไหนก็ไม่รู้ อันนี้คือเดินตามคนอื่นมั่วหมดเลย นี่เดินตามป้ายเลยนะคะ
การนั่งรถไฟฟ้าเข้าเมืองที่ไทเปเนี่ยจะมีแบบธรรมดาและแบบ Express ค่ะ ซึ่งแบบ Express เนี่ยจะเร็วกว่ามาก เพราะว่าจอดอยู่แค่ไม่กี่สถานี แต่ว่าแบบธรรมดาจะจอดทุกสถานีเลย แต่วันที่แพรไปเป็นช่วงที่พายุเข้าฝนตก เขาเลยปิดให้บริการแบบ Express ค่ะ แพรก็เลยต้องนั่งแบบธรรมดาเข้าเมือง ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวันค่ะ
นี่คือแต่งหน้ามาตั้งแต่ตีสอง ตอนนี้ บ่ายโมงครึ่ง เดี๋ยวสิวขึ้น เดี๋ยวรู้เรื่อง สวัสดีวันที่สองทริปเราเพิ่งเริ่มวันนี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานแบบสลบสลายหนักมาก แต่ตอนนี้เรากำลังจะไปวัดหลงซาน <laughs> นี่วันนี้รุทอยู่กับพี่กิฟต์สวัสดีค่ะ อันนี้มาด้วยกันเพราะว่าแฟนพี่กิฟต์ก็มาเล่นโป๊กเกอร์ที่นี่เหมือนกัน ทริปปุบปับจริง ตอนนี้เรากำลังเดินไปนะคะ เดี๋ยวอีกนิดนึง จะถึงสถานีอะไรสักอย่างแถวแถวใกล้ๆโรงแรม ถึงแล้วค่ะ ในที่สุด ลองข้ามถนนไปฝั่งนั้น ดูดิเดินมาแค่นี้เหงื่อออกแล้วอะ คือตอนนี้เมื่อกี้เปิด เปิดอะไรนะ เปิดดูในแอปมันประมาณ สามสิบเอ็ด องศา ร้อนทุกคน <laughs> อันนี้ซื้อมาจากเซเว่นนะคะทุกคนมันจะมีลายน่ารักน่ารัก ถ้าเกิดเราซื้อมาตั้งแต่สนามบินอ่ะ มันจะเป็นลายธรรมดา นี่ มาแล้ว ออกทางออกหนึ่งค่ะ มาถึงแล้วในที่สุด พอออกทางออกหนึ่งแล้วก็เดินตรงตามแบบเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ฮะ ทำไมล่ะคะ หรือว่าเราขอยากไป เอาจริง ทำไมก่อน แล้วตอนนี้นะคะ เราก็มาโผล่กันที่ซีเหมนติง จะเจอนี้ มีอยู่นิดนึง นี่คือที่เขาชอบมาถ่ายกันอะ นี่อันนี้เราก็ เข้ามาเดินใน เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ ซึ่งอยู่ตรงแบบทางม้าลายสายลุงเมื่อกี้เลย คือเข้ามาเดินแบบดูแอร์ ดูเสื้อผ้าอะไรใดๆ คือร้อนจน ขนตาแบบ หลุดไปข้างอ่ะ ขอบคุณนะ และนี่คือซีเหมือนติ้ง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  ที่นี่มันก็จะมีแบบว่าเป็นช็อป อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนดูดิ ว่า มีคงมีเคส นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือร้านชาไข่มุกที่ ใครๆมาเขาก็แวะกัน ปกติแพรเป็นคนไม่กินชานมไข่มุกนะ แต่ว่าซื้อมาคอนเทนต์ ออเดอร์ตรงนี้นะคะทุกคนก็ว่าละ อันนั้นเป็นคิวรอรับ ใช่ ร้านชาไข่มุกคืออยู่ตรงข้ามป๊อปมาร์ทเลยคุณนะ นี่คือเมนูนะคะทุกคนใส่แล้ว มาแล้วค่ะ ไม่ตา อ๋อโอเค กินเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เมื่อกี้ก็ทั้งหมดประมาณหกร้อยเก้าสิบดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ก็ประมาณเงินไทยประมาณเจ็ดร้อยอะไรประมาณนี้ของคนคนละสามร้อยกว่าบาท เดี๋ยวจะไปเดี๋ยวเราไปเดินวนแถวๆนี้กันต่อ ซอยนี้นะคะ เป็นซอยที่แบบมีของกินเยอะๆ นี่เวลาเข้าเซเว่นใช้ Easy Card แตะได้เลยนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ แล้วก็เดินต่อมาเรื่อยๆ มันก็จะมีแบบพวกร้านช็อปของอะไรอย่างเงี้ย นี่ มีดองกี้ด้วยค่ะ วันนี้นะคะแพรลองเดินเข้ามาในวัตสันที่ไทเป แล้วก็แบบมาส่องคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ย เพราะว่าแพรอยากซื้อคอนแทคเลนส์ one day ใส่เหมือนเอามาแบบนิดเดียวเอง แล้วไม่รู้ยี่ห้ออะไรดี ว่าจะซื้อ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้ง ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาสามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ ตอนแรกกับแพรกลับโรงแรมไป แล้วก็ไปพักแป๊บหนึ่ง แล้วตอนกลางคืนนะคะ แพรก็กลับมาที่ซีเหมินติงต่ออีกรอบนึง แล้วตอนนี้นะคะ แพรก็มาที่ร้านอาหารเกาหลี เพราะรู้สึกว่าอยากกินอะไรที่มันแบบเผ็ดๆแล้วก็ไม่เลี่ยน เพราะว่ากินอาหารจีนมาทั้งวันแล้วรู้สึกแบบ เอ้ยตอนกลางวันกินญี่ปุ่นนี่หว่า ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่ รู้สึกอยากเจริญอาหารบ้างเพราะว่าปกติเป็นคนกินเยอะ แต่ว่ามาเนี่ยคือกินข้าวไม่หมดหลายมื้อแล้วนะคะ มาแล้วอาหารของเรา อืม กินเสร็จเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวต่อไปแพรจะไปแบบหาร้านนั่งชิลนั่ง เพราะว่าเรามาคนเดียวไงแพรดูร้านไว้แล้วนะคะ จะไปร้านอ่านอนเซนคาเฟ่ เดินไปเรื่อยๆจากร้านเมื่อกี้ประมาณร้อยเมตรนะคะ เดี๋ยวเราลองไปกันดู แต่ไม่รู้ว่าโต๊ะจะเต็มไหมนะ เพราะว่าดูรีวิวมาเขาบอกว่าแบบวันศุกร์วันเสาร์อะไรเงี้ยคนค่อนข้างเยอะโต๊ะมันจะเต็มเจอแล้ว ทางเข้าช่างลึกลึกลับมาก คุณน้าคือเมื่อกี้เดินเข้าไปแล้วโหเดินวนไปวนมากว่าจะหาอะไรตั้งเจอตั้งนานสรุปเข้าไปแบบโต๊ะเต็มแล้วแบบเขาบอกว่าต้องรอแต่ว่ารอก็แบบนานหน่อยแต่ก็ก็ไม่รู้ว่าจะแบบขนาดไหนเขาก็เลยให้นำบัตรอันนี้มานะคะ เป็นเหมือนแบบบาร์ที่อยู่ในชีเหมินเลยแพรจะไปที่นี่นะคะ อ่ะเจอแล้ว ต้องเดินเข้าหลืบนะ นี่
터질 듯 뛴 심장 소리에 너와 눈이 마주쳐도 차분히 미소 지으며 깜빡하고 입 맞추기 어지러운
Good morning วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปที่จงซานกันค่ะ มันก็จะเป็นถนนที่แบบชิคชิคอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนที่นั่นอาจจะเป็นย่านที่แบบมีคาเฟ่ คือถ้าเปรียบเทียบเหมือนเกาหลีก็เหมือนอารมณ์ซองซูอะไรอย่างงี้ โอเค เดี๋ยวก็ตอนนี้นะคะแพรกำลังเดินไปกำลังจะไปขึ้นรถไฟฟ้า วันนี้เราก็นั่งสายสีเขียวเหมือนเดิมนะคะ เราก็อยู่ใกล้ที่พักมาก เมื่อคืนน่ะ นอนดึกใช่ปะ แล้ววันนี้เพิ่งออกตอนบ่ายโมงค่ะ นี่มาถึงแล้ว วันนี้วันเสาร์คนเยอะมากคึกคักเวอร์ <laughs> อันนี้นะครับ อะไรก็ไม่รู้ เห็นคนมาถ่ายตรงนี้เยอะมาก แต่ว่ามันคือ มันคืออะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วต่อด้วยกาแฟ ฉันเห็นเธอ ฉันไม่เห็นเธอ ฉันเห็น ฉันไม่เห็น ฉันเห็นเธอ ฉันเห็นเธอ เฮ้ยที่นี่ที่นี่ดีอ่ะทุกคนยกให้เป็นย่านที่ชอบที่สุดตั้งแต่มา อืม นี่จ้า ร้านนี้ จริงๆไม่ต้องเปิดแมปก็ได้ แค่หันหลังมาก็เจอแล้ว <laughs> อ่ะ ตัวพี่สอง 两位吗？
ไม่
อ๋อ อ๋อ เมนู อุ๊ยร้านมันเป็นอย่างนี้ทุกคน Spicy Spicy อยู่ที่หลับตาจิ้ม ใช้ภาษามือ
All I want is just one kiss.
น่ากินมากจ้า เป็นไงคะ อร่อย อันนี้คือแบบเอารสชาติเหมือนแบบพะโล้พะโล้
ไม่พะโล้นะมันจะเหมือนออกเค็มๆนิดนึง
อ๋อเหรอ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะไรอย่างงี้ป่ะคะ นี่ส่วนของแพรอะไรก็ไม่รู้ค่ะ อืม อร่อย รู้สึกว่าวันนี้จะเจอแต่อะไรดีๆ ต้องขอบคุณพี่กิฟที่พาเรามาร้านนี้
แรนดอมมาก
우리 둘의 공간 속에 멈춰 있는 거야. All I want is just one kiss. 수줍은 내 이야기 작아진 꿈처럼
เสร็จแล้วค่ะ เมื่อกี้โหเขาให้เยอะมาก กินไม่หมด อิ่มมากตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเรากำลังจะไปร้าน Coffee Dumbo นะคะ มันเป็น ร้านกาแฟแล้วก็แบบน่ารัก
나만의 butterfly 잊지 못할 lullaby. No fooling around, baby you're mine. 설레는 이야기 Too good to be true.
อืม ไอซ์อเมริกาโน่สั่งเสร็จแล้วเรียบร้อย ยืนรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้วดูดิทุกคนชอบย่านนี้มากเลยอ่ะ สวยเนาะ
먼 길에 다른 어떤 말로 설명할 수 없는 거야. All I want is just one kiss. 수줍은 내
เนี่ยทุกคนวันเสาร์อาทิตย์มันจะคึกคักมากเนี่ยดูร้านแว่นที่แพรบอกเมื่อกี้ คือคนเต็มเลยอ่ะ Thank you ไก่ทอดร้านดังไต้หวันจ้าอันนี้ ซื้อมาลองชิมนะคะเก้าสิบ ไต้หวันดอล อืมอร่อยดีกรอบนอกนุ่มใน อร่อยดี อร่อยอร่อย ในที่สุดก็ได้อยู่กับแฟนสักที อยู่คนเดียวมาสองวัน เอ้ย ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับคนอื่นมาสองวัน วันนี้จะพาเขาไปไหน ไปไหน
ไปกินร้านปิ้งย่างที่โคตรอร่อยในไต้หวัน
อร่อยมากขนาดนั้นเลยเหรอ
มากมากอะไรอันนี้อร่อยจริงครั้งครั้งที่แล้วมา
อือหือ ตอนนี้นะคะกำลังนั่ง Uber ไปที่ร้านเนื้อย่าง จะรอดูว่ามันจะอร่อยจริงหรือเปล่า อรุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่ค่ะ โหวันนี้แดดเปรี้ยงเลยทุกคน ดีใจอะตั้งแต่มาเห็นแต่ความมืดครึ้มเห็นแต่ฝนตก วันนี้แดดเปรี้ยง อันนี้ก็คือ outfit of the day แพรวันนี้ <laughs> เดี๋ยววันเนี้ยแพรจะไปที่ตลาดปลานะคะ เป็นที่ที่แบบคนเขาชอบชอบไปกันเวลามา แล้วก็เลยแบบต้องไปด้วยเพราะไม่รู้จะไปไหนแล้วจริงๆนั่งบัสกันไปต่อนะคะ เพราะว่าเดินมันจะแบบสิบเก้านาทีแล้วมันมันไกลมากก็เลย นั่งบัสดีกว่า นั่งสาย อาร์ ห้าสิบไปนะ เวลาขึ้นบัสที่ไต้หวันค่ะทุกคน พอเดินขึ้นไปปุ๊บแล้วก็แตะบัตรติดนึงแล้วก็ตอนลงก็แตะอีกหนึ่งติดนะคะแล้วก็เดินต่อกันไปนิดนึงนะคะหนึ่ง แล้วนี้หน้าเงาอะไรขนาดนั้นนะ <laughs> เข้ามาถึงได้กลิ่นปลาเลยค่ะ ว้าว กินเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปทิ้งถังถังขยะตรงโน่น เสร็จแล้วออกมาจากตรง Fish Market คือจากตรงนั้นอ่ะแพรก็นั่งรถไฟฟ้ามาลงแถวแถวตึกไทเปหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ แต่ว่าตรงที่เราจะไปถ่ายรูปกันเนี่ย คือมันจะเป็นแบบร้านอาหารที่มองเห็นวิวตึก ชื่อร้านอะไรนะ ทาเคมูระอิซากายะนะคะ เดินฉ่ำอยู่เดินประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เมตร
Lately I've been wondering why goodbyes can be this sweet, yet we still cry. With all the wind goes our mistakes. My love for her will never change. 베개로 귀를 막아
ต่อไปครับเราจะไปเดิน night market กันนะคะ เราก็มาลงที่สถานีเจียนค่ะ
온종일 너만 기억해. 네가 좋아
ใน map เขาบอกว่าให้เราออกทางออกหนึ่ง นี่ ที่นี่มันจะเป็นแบบ street food อะไรอย่างงี้ป่ะคะ อืม
Every summer, every winter, or every season I'll be missing her. No matter how much time goes by, my love for her will never die. Lately I've been
เมื่อกี้แพรไม่ได้ซื้อนะเสื้อ เพราะว่ารู้สึกว่าราคามันก็ถือว่ามันก็ไม่ได้ถูก แล้วเขาไม่รับบัตรด้วยแหละ ถ้าสมมติว่าที่นี่เขารับบัตรเครดิตก็คือแบบจะช้อปปิ้งดีกว่านี้ เพราะว่าแลกเงินมานิดเดียวนะคะ นี่ น้ำวุ้นกบ น้ำวุ้นกบ เห็นเขาเรียกกัน ห้าสิบบาท อืม เอ้ย อร่อยอ่ะ ว้าว อืม อร่อย เนื้ออร่อยทุกคน นุ่มมากเมื่อกี้อารุณสวัสดิ์เช้าวันใหม่นะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะอยู่ที่นี่ พรุ่งนี้กลับ วันสุดท้ายตรงไหน ก็คือวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ได้ทำนู่นทำนี่นะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังจะออกจากห้องใช่ปะ บ่ายสามครึ่งจ้า เดี๋ยวเราก็ออกไปข้างนอกกันนะคะ แพลนในวันนี้คือไม่มีอะไรเลย จะไปถ่ายรูปที่ร้านที่มันเป็นแบบสวยๆที่จงซาน แล้วก็เดินจงซาน แล้วก็หาข้าวกิน แล้วก็ซื้อของ เพราะว่าพรุ่งนี้กลับ อ่ะ ตอนนี้แพทก็มาถึงจงซานแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ต้นประถ่ายรูปอันนี้ให้ได้ <laughs> นี่เป็นไง โอ้โห ขนาดมาวันธรรมดานะเนี่ย
Let me tell you something. 지금부터 내가 무슨 얘기를 하든지 Let me like you do, hold me. 이거 듣는다면 당장 call me. 매, 매 순간 sweetly, ay. 하루 종일 sparkling, ay. 너의 눈빛에, babe. Dive in, dive in, dive in. 너는 마치 cake.
เสร็จแล้วค่ะ คือเวลาถ่ายอะมันถ่ายแป๊บเดียวทุกคน แต่ว่าตอนรอคิวอะมันนาน เพราะว่าเหมือนฮอตมากแบบน้องๆสาวๆชาวไทเปเขามาถ่ายกันนะคะ เออย่านเนี่ยเป็นย่านที่แบบวัยรุ่นจริง feel แบบซองซูฮงแดผสมกันนะคะร้านบะหมี่ที่ดูไว้มันปิดทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวแพทก็เลยจะเปลี่ยนเป็นไปกินซูชิแทนนะคะอันเนี้ยแบบดูไว้เหมือนกัน มันอยู่ในจงซานเนี่ยแหละ หิวมากตอนเนี้ย ตอนนี้คือสี่โมงห้าสิบนะคะ ยังไม่มีอะไรตกถึงท้องแม้แต่น้อย ฉันอยู่มาได้ไงเนี่ย ต่อไปเดี๋ยวเรากำลังจะไปร้านคาเฟ่นะคะ มันก็อยู่ในจงซานเนี่ยแหละ มันก็เดินเดินกันไปได้หมด อยากกินกาแฟแล้วก็ขนมอะไรสักอย่าง อืม อันนี้อร่อย มันเหมือนเป็นกล้วยเคลือบน้ำตาลอะไรไม่รู้กรอบๆข้างบน
Every summer, every winter, or every season, I'll be missing her. No matter how much time goes by, my love for her will never die. Lately I've been wondering why goodbyes can be this sweet, yet we still cry. With all the wind goes, I'm
แล้วตอนนี้นะคะแพรก็มาหน้า gate แล้วเรียบร้อยนะคะ เตรียมตัวจะกลับบ้านแล้ว แล้วคนนี้พลาดแชมป์ไว้ <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย
네가 좋아했던 노래, 우리 다투던 말들, 사랑했던 말들, 텅 빈 방에 echo in the walls. 네 빈자리를 채우려 해도.